ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง เฮาก็เข้าป่ามา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เก็บ เดี๋ยวหนุ่มสิพาไปเอาดอกที่สอง สวัสดีพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้พ้อกับหนุ่มอีสานมอมอแม่แม่ เวลาก็ 6 โมง 40 เด้อพี่น้อง หนุ่มเบิ่งนาฬิกาแล้วหนุ่มก็มาเบิ่งหั่น มื้อนี้เป็นวันที่ 2 เดือน 9 เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มก็พาพี่น้องมาหาเห็ดเข้าดงเข้าป่าคือเก่าล่ะ ป่ากับป่าบ้านเก่า บ้านหนุ่มคือเก่า อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรเด้อจ้า นี่เฮาก็ได้สองดอกเบิ่งหั่นพี่น้อง ไปลุ้นนำหนุ่มต่อจ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่อยู่ทางกลางโพน นี่ เดี๋ยวหนุ่มตั้งกล้องบ่ได้ นี่จ้ะ ปาดพี่น้อง ดอกนี่ โอ้ย อันโพนนี่เฮาก็ออกพุ้นน่ะ นี่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนุ่มก็สิเอาหมดละ หายาก แล้วก็มีดอกหนึ่งอยู่ทางกลางโพนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ส่ำนี่ละกำลังแซ่บนี่ โอ้ หลายอยู่เด้อ นี่พี่น้อง เขาก็ออกเนาะ นี่เนาะจ้ะ แล้วก็นั่นพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ยังดอกหนึ่งนี่บาด ใบไม้หนุ่มก็บ่ทันเอาใส่กะต่าอยู่ เดี๋ยวหนุ่มยังสิหาใบไม้ใส่ นี่ วันที่ หนุ่มบอกแล้วดิเนาะ ว่าวันที่ 2 เดือน 9 เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ดอกนั่นอีหยังคือบ่เห็น อ๋อ พี่น้อง หนุ่มบ่เห็นดอกนี่แหม ใบไม้บังซะบ่ พุ้นน่ะ ป๊าด ดีนะที่เหลียวกลับมานี่ ดีนะที่หนุ่มเหลียวกลับมา ใบไม้บังมันใบเดียวก็บ่เห็นว่า มันติล่ะ นี่เบิ่งติล่ะ มันหันนุ่มก็อยู่นี่ล่ะ อ้าว มันเป็นเห็ดไข่โพนพี่น้องค่ะ มันดอกใหญ่นุ่มเลยเต็มตาละดิปาน นี่ ไปพี่น้องไปหาต่อเฮา กับโพนเก่าล่ะพี่น้องนี่ บ่ทันไปไส เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย มันตกโพนแม่ ตาย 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 มันหมานเด้อบัดนี้มื้อนี้ ตกโพนว่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ ใบไม้ก็บ่ทันเอาใส่กะต่าดอก ตากะขวมมื้อนี้คือสิหมานเห็ดปวกคักวะ นี่พี่น้อง ไป ได้ยินอ้ายกับเอื้อยว่าเห็นอีกแล้ว นุ่มสิไปเอา นี่พี่น้อง เขาก็เป็นน้อยๆ คือจั่งมันเขาก็สิเกิดใหม่นี่แหละ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เนี่ย มีฮอดแมงจีนูนดิพี่น้อง เนี่ย เก็บใส่ตาไปนำกันค่ะ มันบ่ไต่หนี นี่ พี่น้อง คืองามแท้นี่
นี่ นี่ บานหนึ่งยังเอานี่นุ่ม
ใช่ โอ้ย ดอกนี่แฮงงามพี่น้อง
ข่อยพ้อดอกไม้แต่ว่าพ้อ อยู่ใบไม้กิ อันอยู่อันเครือไม้กิดมัน
ไข่เขียวงามงาม สีเขียวๆ นี่ ป้านุ่มพาไปเอาอีกสองดอก นั่น ใส่ฮึ พุ่นเด้อีหยังมัน โอ้ย ดอกนี่คือใหญ่แท้ เอากะนี่ตัวสองดอก สองดอกนี่นั่น
อันนุ่ม อันนั้นพอปีบ้านเห็น ข่อยก็บ้านเห็น
เอาบ่ โอ้ย
นี่บ้านเห็นสามดอก
เอานี่ข่อยว่ามันมื้อเจ้าสิให้ข่อยบอกอันพี่ดิเดี๋ยว
สามดอก
พี่น้องนี่สองดอกนี่คืองามแท้ว่า <laughs> มื้อเจ้าบ่เห็นบ่อันนี้ โอ้ย พี่น้อง แต่อย่าหัวคือหยังนี่ ซี้เฮ็ดให้กันกะซี้คนละหม่อง เออ ผู้เห็นเพิ่นเห็นเองดินี่
อันนี้สามดอก
พุ่น <laughs> เก็บพี่น้องเก็บ <laughs> มีการว่าเอาหนุ่มเจ้าคือบ่เอาดอกนี่เพิ่นว่า เออ ข้อยก็ว่าแม่นสองดอกนี่เนาะ มึงพี่น้องคืองามแท้ขาแม่พุ้นอะ
สามดอกเลย
จุ่มนี่สามดอกพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สมกับกะต่าขวมอยู่ กะต่าขวมมึงหั่น สมอยู่ สมอยู่ มันพุ่นสองดอกพุ่น สมกับกระต้าหนุ่มขวมอยู่ว่ะ ผุนพี่น้อง โอ้ยเขียวงามคักเด้อ
มันบ่ถือฝนเนาะ
บ่ถือฝน มันหลับเป็นงามๆแน่
ไอ้นี่นุ่มดอกนึงนี่
บ่ โอ้ยพี่น้องดอกนี่กำลังเป็นตาแสบ
เออขลายจังปันกันข่อยก็บ่มีไผไปวัดดอกมื้ออื่น
นี่
มีไผไปวัด มื้ออื่นเขาวัด
พี่น้องเบิ่งเห็ดแดงๆนี่ โอ้หนุ่มว่ามันเห็ดน้ำหมาก หรือเห็ดหยัง นี่แบบสิ เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี่พี่น้อง คือหันเหลาเงาเขากอยใหม่แท้ ดอกหนึ่งพี่น้อง
ก็มีเห็ดตัว บ่
มือนี่เด้งามอยู่ดิพี่น้องมือนี่เฮ็ดงามอยู่ มันบ่ถือฝน เบิ่งดอกนี่กันน่ะ หากสิเอาได้บ่ เอาไว้นี่แหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกนี่ติล่ะ โอ้บานเพอเวอร์ พุ่น ขามันสิเป็นบวบๆแน่ล่ะ เอาหนุ่มเอาแต่ดอกมันก็ได้
มันก็กินอยู่
พี่น้องเห็ดเพิง หนุ่มสิเว้าเรื่องเห็ดเพิงให้ฟัง นี่เห็ดเพิงแต่เด้อพี่น้อง มันสิมีที่หนุ่มเอิ้นว่าเห็ดเพิงน้ำอ้อยน่ะเนาะ หนุ่มเห็นพี่น้องซ่องนึงเห็ดเพิงน้ำตาลว่าซั่นเอาแล้วคือเอิ้นเป็นตะมวนแท้ คือเอิ้นเป็นตะฮักแท้ น้ำอ้อยแล้วก็น้ำตาล แล้วก็สิว่ามันเป็นสีน้ำตาลเนาะแต่ว่าหนุ่มเอิ้นว่าเห็ดเผิงน้ำอ้อยเพราะว่ามันคือน้ำอ้อยที่เอาไปใส่ข้าวกี้ไหม น้ำตาลก้อนน่ะแม่น้ำอ้อย มันก็เลยเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง
ข้างนอกอีหลี
นี่พี่น้อง
ใส่สองดอก
นี่สองดอก
เออบานที่
โอ้
นี่ดอกหน่อยบ่ฮู้ว่าสิเอาได้บ่นี่ข้างๆกันพุ่นดอกกันยังตะขา
จ้ะ
บานเขามาทางพี่ก็มี
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยงามงามหนุ่มขอถ่ายรูปเนี่ย ไม้งาม ยามที่ขวานของฉันบินลง โอ้ มันอยู่นำกัน มันอยู่นำกัน โอ้ย ดอกนี่ ดอกนี่ถืกเจาะ พี่น้อง ถืกเจาะขา บ่เอา นี่มาเอาดอกนี่
ของขึ้นมาคือขึ้นหมดแล้ว นี่ก็
โอ้ นี่พี่น้อง ดอกนี่งามๆ เขียวๆ งามๆ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดไข่มื้อนี่ เห็ดไข่อ้อยต้อย จุดประสงค์มื้อนี่มาจอบเห็ดปวกดิ เออ ว่าสิบ่เอาแล้วล่ะเห็ดไข่ <laughs> มา หลีอยู่ไสกะหา จนพ้อล่ะ นะพี่น้อง โอ้ย ตาฮัก ตาฮัก นี่กำลังปก พองงำงะนี่ล่ะ งุมงุนี่ล่ะนี่พี่น้อง พี่น้อง นี่แหละเห็ดเผิ้งน้ำอ้อย เห็ดเผิ้งน้ำตาล เห็ดเผิ้งโกโก้ เห็ดเผิ้งกาแฟ เห็ดเผิ้งตอง เนี่ย เอิ้นได้หมด ผู้ใดสิเอิ้นหยังนี่ เอิ้นไปโลดนี่ เห็ดเผิ้ง บ้านหนุ่มเห็ดเผิ้งน้ำอ้อย เห็ดไข่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งที่เด็ดของมื้อนี่ ที่เด็ดคักๆ เลยนี่ สิใหญ่ปานนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดจุ่มขุมอยู่เด้เดี๋ยวนี้ พุ้นน่ะ พี่น้อง เฮาพ้อเห็ดปวก พุ้นแม่นกจุ่มหนึ่ง พุ้น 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 นั่น เห็นบ่นั่น นั่น
เอาโลด
มา เฮามากิน
เกิดยุ่มไปที่บ้านเห็ดอันนี้ ซอดทีนี้แล้วก็สิไปซอดนะ
เห็ดปวกพี่น้อง นี่พี่น้อง จุ่มนี่ มันก็สิค่อยพ้อไปล่ะแม่ เออ
โดดไปเรื่อย เห็ดม่วน จุ่มแล้วซ้ำนั่นแล้วก็สิจุ่มไปเรื่อย
อันนี้บ่ฮึ ที่เฮาว่าเซาพ้อซะนั่น ปีนั้นพี่น้อง หลายๆ จนว่าเซาพ้อซะ มันสิบ่ได้เมือแหม เกมว่าซั่นจนเต็มตา ก็ยังพ้ออีก ปีนั้น
คนเลยสิว่าเข้าพ่อเด้อบาดนี้แต่ว่าปีนั้นโคตรแรกดอกงามนี่ทอลำเทียนเต็มบาทพู้นแล้ว
นี่พี่น้อง แบบสี่ล่ะเศร้าพ่อเด้อเศร้าพ่อเด้อปีกาย
โคตรแรกที่ไอ้เอิ้นไอ้ ไปจิ้มไปไอ้โดดไปจิ้มมองมาข้างๆนี่
เนี่ย
ไอ้นุ่งก็ไอ้
นี่พี่น้อง มันสิบ่เกิด เป็นหมู่ดอกมันสิคอยไป กิ่มไปเหมือดดงเหมือดป่าก็สิบ่ได้แน่บ่นี่ พี่น้องเบิ่งเฮ็ดไข่ดอกนี่ งาม ที่ราคาเพิ่นไหมโอ้ย โอ้ยพี่น้อง มันหันตกโพ่นดิเย็น ล่มกิ่งลงโพ่นคุยลุยคุยลุยอยู่ว่ามัน อีหยัง ฟ้าวน้ำเห็ดตกโพ่นว่ะ โอ้ ไข่มือนี่เห็ดไข่ พี่น้อง เห็ดอีหยังขึ้นมาอยู่ใต้งาใหม่แบบสี่ มันสิเอาแนวใดล่ะ เห็ดปวกซ้ำเดียน โอ้ยขาหัก
เห็นบ่
เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้ขากับตัวแยกกันน่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังเอาเลยได้อยู่จังได้อยู่
ป๊อดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งนี่ พญาเห็ดสองดอกพุ่น ป๊อด ใหญ่ก็สิใหญ่โพด โอ้ ล่มตัวกล่องล่ม เดี๋ยว พญาเห็ดดินี่พี่น้อง ป๊าดตัวนี้ พูดอะ อยู่ว่าหนุ่ม อ่อยอิงเด้อ หนุ่มอ่อนซ่อน คือน่านเก็บแท้บัดสิว่าคือบ่เก็บเอาเก็บเอาบัดสิว่า
ฟังผัวไปเบิ่งอันโพ่น
เฮ็ดไข่พี่น้อง
ลืมมีดเห็ดอวยไปนำถนนขึ้นมันถนนดำ
พ่นลืมมีดแบบใด
โอ้ยปีนั้นไอ้ลืมมีดมันเฮ็ดปวกโพ่นบ่ครบอุ้ย
โอ้ ไอ้หนุ่ม ลืมมีดเอามีดมาเก็บเห็ดแล้วลืมพี่น้องปีนั้น ก็เลยว่าพ่นลืมมีด พี่น้องเห็นบ่ดอกนั่นพี่น้อง หนุ่มซ่องมาตั้งไกลๆพุ่น งาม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  เนี่ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้องบ้านนี่คืองามแถวะ มัน อุ้ยแข็งแข็งแข็ง แข็งคัก นี่พี่น้อง เสียงลมมาพี่น้อง เดี๋ยวฝนก็ตกห้ำทนตัวนี้
โอ้ดอกนึงต้นนี้เห็นอยู่ว่าหั่น
ตกกับเมื่อทนตัวหาอยู่เลาะทางหนึ่งไหม เห็ดไคพี่น้อง หามาเรื่อยๆ จนฮอดทางออกแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวหนุ่มสิพาพี่น้องอวย แต่ว่าบ่แม่นเย็นนี้ดอก สิเลาะหาอยู่นำหมู่นี้ก่อน เบิ่งพี่น้อง คันลมมาเป็นจั่งซี้โลด สองโตมันเฮ็ดหยังกันน่ะ นี่มันเป็นการผสมพันธุ์บ่ ไปไผไปมัน พุ้น ไปลี้อยู่ฮ่มไม้พุ้น นั่นตัวหนึ่งหางมันอยู่ใบไม้พี่น้อง ระวังเด้อผู้ใดหาเห็ดกลางคืน โอ้ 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 ตื่นหมด พี่น้องเบิ่ง สองดอกพุ้นนี่นั่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวนิ่มไปเบิ่ง เห็ดกอ ได้บ่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ หนุ่มตั้งลงนี่ เห็ดดินี่ เนี่ย งามคือหยัง หลีอยู่ดีดี ใบไม้ใบเดียวนี่ นี่อันหนึ่งพี่น้อง แหย่เครือไม้อยู่นี่ เนี่ย จ้ะ โอ้ อันนั้นก็งาม นี่พี่น้อง ถือกิน เฮาก็กินต่อ ไปดอกนั่น นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่เหง้าไม้ นี่เห็ดดินพี่น้อง นี่พี่น้องดอกนี่ โอ๊ย นี่อยู่เทิงโพนพี่น้อง แล้วก็นั่น เฮาสิย่างมาอ้อมโพนนี่ล่ะพี่น้อง เอา พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งซอยหนุ่มว่าเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอ อุ้ยแม่นก เห็ดน้ำหมากดอกวะ เห็ดน้ำหมากตัวพี่น้อง หนุ่มว่าแม่นเห็ดกอนี่ พี่น้อง นุ่มพ้อป่าอันนี้ นี่เห็ดอันนี้ มันบ่แม่นเห็ดยางดิ นุ่มว่ามันต้องเป็นเห็ดโคก
เห็ดโคนไทยบ่ เห็ดไข่โพนนี่
นี่เห็ดโคกพี่น้อง
นุ่มมาเบิ่งเห็ดไข่โพนนี่ แบบนี้
นี่ เดี๋ยวนุ่มสิลองเก็บไปบ่เนาะ โอ้ย บ่เก็บดอกพี่น้อง มันแม่นเห็ดโคกเอาไว้นี่ล่ะ เอ้อ คันผู้ใดฮู้ว่าเห็ดหยังบอกนุ่มได้แล้วนี่แบบสิ ปาดพี่น้อง ดอกนี่คืองามแท้ โอ้ย ขออนุญาตกิม โพนนี่พี่น้อง มาแวะประจำที่นุ่มว่ามันอยู่ข้างทาง ที่เป็นถนนน่ะแหม
โพนนี้มีเห็ดหมาก
มันเป็นถนน เห็นสามดอกเด้อพี่น้องเด้อ โพนนี่ เนี่ย มื้อนี้มีสามดอก นี่ดอกน้อยหนึ่ง นุ่มบ่เอาดอก นุ่มว่านุ่มสิถ่าให้มันใหญ่ หรือสิกีมเอาบ่เนาะ กีมเอาซะเนาะพี่น้อง เอ้า จั่งใดมันก็เห็นละ เป็นสี่ได้อโพนนี่เด้อ นี่พี่น้อง ดอกที่สี่ โอ้ อันนี้นุ่มบ่ได้ตั้งกล้อง นี่ โอ้ย เดเอาก็บ่ถึง เป็นสี่ดอกพี่น้อง พี่น้อง เป็นห้าดอกแล้วเนาะ นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดา แฮงใหญ่ ป๊าด ดอกนี่แบบใหญ่เด้อ มีฮอดกิลีด ป๊าด พี่น้องมึงติล่ะ โอ้ ห้าดอก อ่ะ นี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ข้างทางดินี่ ข้างทางรถแล่นน่ะ เดี๋ยวนุ่มสิให้เบิ่งว่าข้างทางแนวใดเด้อ นี่โพด นี่หม่องนุ่มกีมเห็ด มุดออกมาบาดนั่นถนน เดี๋ยวก็สิว่านุ่มตั๋ว นี่ถนนแม่ นั่นหม่องนุ่มเอาเห็ดบังหันน่ะ มึงไปเอาเห็ดอีกกัน มีแต่ข้างทางดีพี่น้อง ใส่เห็ดหน้าหมาก
นั่นเห็ดหน้าหมาก นั่นเห็ดเผิ้งแต้ บ้านพี่เห็ดหน้าหมากดอกหนึ่ง
โอ้ย คือใหญ่
ดอกหนึ่งอยู่ในคุ้มพุ่นๆ น่ะ
นี่เห็ดหน้าหมาก
เออ
ใส่เห็ดเผิ้งแต้
นี่เห็ดหน้าหมากน้อย
โอ้
เออ เห็ดเผิ้งแต้
นี่เห็ดเผิ้งแต้พี่น้อง
มันต้องจะเอาหรอบ่
นี่เห็ดเผิ้งแต้ นี่เห็ดหน้าหมาก แล้วก็เห็ดน้ำหมากอีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มพาไปเอา เดี๋ยว อันนี้เห็ดหยัง เห็ดกอน้อย นี่ ดอกนี้ใหญ่ใหญ่ น้ำหมากจังใด เห็ดกอตัวนี้ เดี๋ยว น้ำหมากบ่ เออ น้ำหมากกับน้ำหมาก พี่น้อง เห็ดน้ำหมากตัวหนุ่มว่าแม่นเห็ดกอ พี่น้อง เอา บ่แม่น เห็ดอีหยังบุนี่ ชันสูตรกัน หนุ่มว่าแม่นเห็ดไข่ นี่ เห็ดเผิ้งแต้ตัวพี่น้อง พี่น้อง หนุ่มสิพาพี่น้องเมือเด้อบาด ฮอดถนนแล้ว ตอนนี้ 2 ทุ่ม 12 นาที ตอนหนุ่มเข้ามาหนุ่มว่าแม่น 6 โมง 49 นี่ล่ะ มันก็เป็นจักชั่วโมงล่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่เห็ดหนุ่มมื้อนี้ เห็ดไข่อ้อยต้อย เห็ดปวกห้าหกดอก เห็ดน้ำหมาก พอได้แกงอยู่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า มาย่างเก็บเห็ดเป็นหมู่หนุ่ม มื้อนี้หนุ่มมากับเอื้อยกับอ้ายสามคน มีหนุ่ม มีแม่นก มีอ้ายหนุ่ม มื้อหน้าหนุ่มสิพามาใหม่ เห็ดกะว่าสิมาจอบเห็ดปวกอะล่ะ มันหังบ่ได้ มันได้ซ้ำเก็บให้พี่น้องเบิ่งอะล่ะ ห้าหกดอก มื้ออื่นเฮาจั่งมาลุ้นกันใหม่นะพี่น้องเนาะ โอ้ย คลิปหน้าซะ ห้ามื้ออื่นมันบ่ทันออก คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ